แล้วก็จะวิ่งน้องต่อไปเรื่อยๆนะฮะ เพื่อที่จะให้ทุกคน คิดถึงน้องนะครับแล้วก็ ไว้อาลัยกับน้องด้วยฮะ เสียดายนะครับ ที่ไม่ ได้ซื้อหญ้าให้น้องเลยฮะ เห็นในคอมเมนต์บางคนก็ซื้อหญ้าไปแล้วนะครับ เพิ่งซื้อหญ้าให้ไป แล้วก็มาทราบข่าวนะ ก็น่าจะช็อกเหมือนกันนะ แต่ก็ น้องก็ได้กลับไปอยู่กับเพื่อนๆนะครับ ในเจนเดียวกันนะ เพื่อนๆก็น่าจะรอวิ่งอยู่น้องก็น่าจะกลับไปวิ่งด้วย ที่ ดวงดาวม้านะ สำหรับวันนี้ก็นอนหลับฝันดีทุกคนนะครับ แล้วเจอกันฮะ